สวัสดีครับ เราจะมาต่อ DC to DC นะครับ หรือว่า Converter นะครับมันจะแปลงไฟตั้งแต่ 48 โวลต์นะครับ 72 โวลต์นะครับ เพื่อแปลงไฟมาเป็น 12 โวลต์ เพื่อใช้งานในระบบอย่างเช่นไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ในการต่อ DC to DC นะครับเราจะเห็นในกล่องตรงนี้ก็คือ DC to DC นะครับ มันจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีเหลือง และเส้นสีดำนะครับ เส้นสีแดงนี่จะเป็นไฟเข้ามา Input เข้ามานะครับ ส่วนสีดำจะเป็น ground สีเหลืองนะครับ มันก็จะเป็นเส้นที่ปล่อยไฟออกไปนะครับ ในการต่อครับดังรูปครับ เราจะต่อไฟแบตเตอรี่นะครับ ต่อไฟแบตเตอรี่นะครับขั้วบวก อย่างเช่นแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 48 โวลต์ 36 โวลต์นะครับต่อขั้วบวกนะครับ มาที่ขั้วบวกของ DC to DC ก็คือสีแดงนะครับ ส่วน ground นะครับขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ก็จะเข้าที่ ground ของ DC to DC หรือว่าสีดำนะครับ ส่วนสายสีเหลืองครับ สายสีเหลืองเมื่อเราต่อครบวงจร 2 เส้นนี้นะครับ สีแดงและสีดำนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ก็ DC to DC ตัวนี้หรือว่า Converter ตัวนี้ก็จะปล่อยไฟ 12 โวลต์ออกมาทางเส้นสีเหลืองนะครับ 12 โวลต์ ส่วน ground เราก็ใช้ร่วมกับตรงนี้เลยนะครับ ground ใช้ร่วมกัน ก็จะปล่อยไฟออกมา 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ ดังรูปนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ยากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ